บนหัวเราก็จะมี pickaxe นะครับผมเต็มไปหมดเลยอ่ะเขาบอกให้มองพื้นแล้วก็วิ่งเพื่อขุดนะครับเฮ้ยดูดิโอ้โหทำอะไรที่ไหนอะครับ เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ไปคลิปเกม Minecraft นั่นเองนะครับและตอนนี้ Minecraft Challenge นะครับผมซึ่ง Minecraft Challenge ในวันนี้ฮะเราเนี่ยสามารถเรียก craft ชุดเกราะใหม่ได้นะครับซึ่งชุดเกราะใหม่เนี่ยก็จะมีความสามารถต่างๆเนี่ยที่แตกต่างกันไปนะครับก็อย่างแรกเนี่ยเดี๋ยว craft เป็นกล่อง craft ก่อนแล้วกันครับอ่าจะได้เห็นนะครับผมฟื้บกล่อง craft เนาะแล้วก็กดคลิกขวาไปครับนี่อ่าเลือกเป็นชุดเกราะอ่าตรงนี้แล้วกันเนาะเนี่ยผมมันก็จะมีชุดเกราะแบบหลายแบบเลยนะครับแบบรองเท้าลาวานะครับผมอ่าอะไรเดียกางเกง Frozen นะครับผมหรือหมวกอะไรเงี้ยนะครับผมซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะมา craft ของพวกนี้กันนั่นเองนะครับแต่ว่าเดี๋ยวดูแป๊บนึงนะครับว่ามีกี่อย่างอ่าจากที่ผมนับมาเนี่ยมีสิบเลยนะครับซึ่งอย่างแรกเนี่ยอะไรครับง่ายที่สุดวะเฮ้ยเดี๋ยวมีแครอทด้วยนะครับขนไก่ก็มีครับผม pickaxe นี้ก็น่าสนใจนะครับมาอย่างแรกผมว่าแบบเราต้องขุดหินก่อนแหละเออแถวนี้มีหินให้ขุดไหมครับแล้วก็เมื่อกี้เหมือนจะมี ที เอ็น ที ด้วยนะครับซึ่งถ้าจะ craft เองน่าจะยากอะผมอยากเจอแบบพีระมิดอะไรอย่างงี้ว่ะเอาล่ะมาเจอเหมืองแล้วครับเจ้านี้ขอหน่อยละกันเออว่ะจริงถ้าเราเจอหมู่บ้านก็ดีเหมือนกันนะเพราะแบบเราจะได้แครอทด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับอุปกรณ์ก่อนเลยครับฟึบเออว่าเราอ่านความสามารถได้เลยครับไหนขอดูแครอทแป๊บนึงอะกางเกงแครอทนะครับผมจะให้แบบทำให้เราไม่หิวไงเออว่ะอยากได้ว่ะผู้ชมต้องหาแครอทแล้วจังหวะนี้เราจะได้ไม่ต้องหาอาหารนะครับอ่ะเอาว่ะตรงนี้มี portal room นะครับขอปล้นหน่อยละกันมีอะไรหรือเปล่าครับผมฟืบกล่องอย่างไหนวะเนี่ยอันนี้ขอดูหน่อยครับมีขวานให้เรานะครับผมแล้วก็แบบเกาะนิดหน่อยนะอันนี้กันระเบิดแล้วกันไฟนะครับผมอ่าเอาเป็นกันไฟก่อนแล้วกันผมว่าอย่างแรกเลยนะเดี๋ยวเรามาขุดเหล็กกันก่อนดีกว่านะครับผมมาขอเหล็กหน่อยนะครับเอาแบบให้ทำหมวกได้เลยนะครับผมมันต้องใช้อะไรมั่งนะใช้เป็น pickaxe เหล็กห้าอันนะครับผมแล้วก็เป็นหมวกเหล็กใช่ไหมได้เลยอันนี้แหละอันแรกเลยครับเดี๋ยวนะตรงนี้ก็มีไก่นี่หว่าขอขนหน่อยนะจัดไปครับเอาล่ะได้มาทั้งหมดเก้าเลยนะครับเอ้ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ยน่าจะ craft ได้แล้วปะปึ๊บ craft เป็นเกราะนะครับนี่ไงเป็นเกราะขนไก่นะครับผมใส่เข้าไปครับเจ้านี้ช่วยอะไรอ่ะอ๋อ slow falling นะก็คือแบบเนี่ยตกช้านะครับผมก็จะไม่มีแบบ damage จากการตกนั่นเองถือว่าดีนะแล้วก็ตอนนี้แบบผมว่าต้องการอาหารก่อนเลยว่ะไม่ไหวแล้วหิวครับทานอยู่ไหนขอทานหน่อยหิวมากเลยเนี่ยเอาล่ะเผาทิ้งไว้ก่อนนะครับแล้วก็เนื้อหมูก็เอาด้วยดีกว่ามาตอนนี้คือแบบเรายังไม่เจอหมู่บ้านอะไรอย่างงี้ไงแล้วก็ต้องแบบล่าสัตว์ไปก่อนครับเอาล่ะจากวันนี้ smoker ต้องมาแล้วครับจะได้เผาเนื้อเร็วๆนะครับผมแล้วก็ต่อไปขอแร่เหล็กแล้วกันเฮ้ยเดี๋ยวผู้ชมอันนี้มันเป็นเหมืองใต้น้ำนี่หว่าก็ไม่ได้นี่ครับเอาล่ะตอนนี้จะมืดพอดีนะครับขอขนแกะก่อนแล้วกันจัดไปครับเตียงของเราจากวันนี้ต้องรีบนอนครับเดี๋ยว monster บุกครับผมนอนไปนอนไปเดี๋ยวเราไปเดินทางกันต่อดีกว่านะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้มีหมู่บ้านเหรออุตส่าห์แบบครับเตียงนะครับผมอะไรวะเนี่ยอยู่ใกล้แค่นี้เองโอเคผมมาอย่างแรกเลยครับมีแครอทหรือเปล่าตรงนี้ไม่ใช่แครอทนะครับเนี่ยนี่ก็ไม่ใช่เอาเป็นว่าปล้น blast furnace ก่อนแล้วครับเดี๋ยวนี้ก็ปล้นเตียงด้วยครับต้องการครับผมเอาล่ะคุณผู้ชมเจอแครอทแล้วครับขอหน่อยละกันเราต้องการทั้งหมดอ่ะน่าจะเจ็ดนะครับผมฟึบรู้สึกว่าจะเป็นกางเกงป่ะครับฟึบอ่ะเนี่ยกางเกงแครอทนะผมใส่เข้าไปครับนี่เราก็น่าจะไม่หิวแล้วนะครับเอาล่ะอย่างต่อไปครับผมได้เตียงมาแล้วด้วยนะฮะก็ต้องลงเหมืองแล้วแหละเอาว่ะช่องนี้เหมือนจะได้อยู่นะครับลึกเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยโคตรกว้างเลยครับขอแร่เหล็กก่อนแล้วกันโอเคผมมาเดี๋ยวเรามาเผาเหล็กกันก่อนดีกว่านะครับก็อย่างแรกเนี่ยผมจะทำเป็นหมวก pickaxe นะครับเดี๋ยวนะเตียงเยอะไปหรือเปล่าวะผู้ชมรู้สึกออกมาเยอะมากเลยแต่ไม่เป็นไรเผื่อๆไว้ครับรองเท้าลาวานี้ก็น่าสนใจนะครับผมแบบทำให้เดินบนลาวาได้นะเออว่ะเฮ้ยนี่เกงสายฟ้าเหรอครับแต่ว่าต้องขุด copper มาดิ copper ขอหน่อยนะ ปึ๊บเอาละแอบมาสำรวจตรงนี้ก่อนนะครับผมโอเคผมมาเดี๋ยวเรามา craft กันเลยดีกว่านะครับก็อย่างแรก craft เป็นหมวกก่อนใช่ไหมแล้วก็แบบเป็น pickaxe นะครับปึ๊บไหนดูซิ pickaxe อ่ะห้าอันนะครับผมเอาล่ะมาพร้อมแล้วครับเจ้านี้ craft มาเลยครับผมเป็นหมวก pickaxe นะครับไหนลองใส่ได้เจ้านี้เฮ้ยนะทำไมใส่ไม่ได้วะ what the fuck หรือต้องคลิกขวาเหรอปึ๊บคลิกขวาไปครับอ่านี่ใส่ได้แล้วบนหัวเราก็จะมี pickaxe นะครับผมเต็มไปหมดเลยอ่ะเขาบอกให้มองพื้นแล้วก็วิ่งเพื่อขุดนะครับเฮ้ยดูดิโอ้โหอันนึงนะเหมือนจะขุดรัวๆได้เลยว่ะมาดิครับมาดิครับโอ้โหทำอะไรที่ไหนอะครับเอาใหม่นะเดี๋ยวชุดก่อนนี้ออกก่อนนะครับเจ้านี้ก็วิ่งไปดิครับ ขุดยาวๆครับขุดยาวๆครับโอ้โหโกงจัดคุณผู้ชมเป็นการพุ่งชนเพื่อขุดแร่นะครับดูดิรูยาวเลยครับเจ๋งอ่ะได้แร่อะไรบ้างครับเนี่ยตรงนี้จะมีเป็นทองแดงนะครับผมแล้วก็แบบตรงนี้มีเหล็กนิดหน่อยเนาะเฮ้ยใช้ได้เหมือนกันนะเดี๋ยวใช้นี่หาเพชรด้วยตรงนี้ไม่เป็นหมวกดาบด้วยนะซึ่งแบบใช้ดาบเหล็กห้าอันนะครับแล้วก็แบบหมวกเพชรเหรอแต่ว่าต้องเจอเพชรก่อนนะเอาล่ะไอสายล่อฟ้ามันครับยังไงนะแบบนี้ป่ะฟึบไม่ใช่เหรออ๋อใช้สามอันนะครับผมแสดงว่าผมต้องการยี่สิบเอ็ดอันนะครับเดี๋ยวไปขุดแร่รอแล้วกันคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้วิ่งไหมครับฟึบโคตรมันนะผมอันนี้ผมบอกเลยก็มาดิครับเอาว่ะคุณผู้ชมผมเจอเพชรแล้วครับคือแบบดูจากทางนะคือแบบผมวิ่งมาเรื่อยๆเลยครับโคตรมันอ่ะอันนี้จริงเก็บเพชรมานะครับเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย monster มันมาลุมอ่ะผู้ชมเจ้าอ๋อก็มาดิครับตอนนี้แบบผมยังขุดไม่ได้นะหวานแร่เพชรอ่ะปะนึงเราต้องขุดลงมาแบบนี้นะครับฟึบแล้วก็ขุดไปแบบนี้ผมอ่ะน่าจะได้อยู่นะเนี่ยเป็นการใช้หัวตัวเองในการขุดเพชรนะครับได้มาหกนะครับผมถือว่าใช้ได้อยู่โอ้โหเจอเหมืองอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวกลับไปที่เดิมก่อนดีกว่าครับเอาล่ะตรงนี้น่าจะได้แล้วครับเจ้านี้ครับเป็นแท่งนะครับผมฟืบเจ็ดแท่งเนาะแล้วก็ครับแบบนี้นั่นเองนะครับนี่กางเกงสายฟ้าครับผมน่าสนใจนะไหนลองใส่ดูดิกางเกงสายฟ้าของเรานะครับปึ๊บใส่เข้าไปนะครับผมกด shift กับกระโดดเพื่อยิงเหรอครับแป๊บนึงนะกด shift กระโดดปึ๊บเฮ้ยคุณผู้ชมเหมือนยิงเป็นลำแสงอะไรสักอย่างเลยดูดิฟึบโอ้โหลำแสงสายฟ้าครับเอาไว้ลองกับ monster ดีกว่าแต่ตอนนี้ใส่เป็นอันนี้ไปก่อนนะครับผมน่าสนใจว่ะมาเดี๋ยวเราต้องไปลุยต่อครับเออว่ะผู้ชมเดี๋ยวเรามาอัปเกรดอุปกรณ์หน่อยดีกว่านะครับจากวันนี้ก็ทิ้งพวกนี้ไปดีกว่าเอาเป็นอุปกรณ์เหล็กก่อนละกันนะครับมาแล้วก็ถังน้ำสี่ถังนั่นเองนะเพราะแบบเราจะไปตักลาวานะครับเอาล่ะไปขุดตรงไหนดีวะเนี่ย เหมืองแบบอย่างกว้างอะฮะเออว่ะเดี๋ยวไปที่เดิมดีกว่านะครับเหมือนตรงนี้จะมี spawner ด้วยนะครับไหนดูดิมีของอะไรหรือเปล่าอย่างแรกครับทุบก่อนเลยนะครับผมอ่ะไหนดูซิโอ้โหแอปเปิลทองสองอันครับโกงจัดเฮ้ยได้ได้ creeper โอ้โหมาได้ไงวะเนี่ยเนียนจัดเลยครับอยู่ๆก็มาระเบิดนะครับผมตอนนี้อยากได้แร่เพชรเพิ่มจังเลยครับโอ้โหกว้างนะครับดูดิไปทางไหนก่อนดีวะเนี่ยสแกนก่อนสแกนก่อนเอาล่ะตรงนั้นมีแร่เพชรนะครับตรงนี้ก็มีนะครับผมก็ไปดิครับลอยไปครับเจ้านี้ <laughs> มี slow falling นี่มันดีเหมือนกันนะเออล่อนลงมานะครับเฮ้ยตัวนี้ว่าไงวะมาดิครับตายซะนะครับผมอ่ะเจ้านี้นะครับเอาหัวขุดครับผมฟืบขุดไปครับอ่ามันก็สบายดีเหมือนกันนะไม่ต้องแบบขุดเองอะไรอย่างเงี้ยฟืบขุดไปนะครับเอ้ยเดี๋ยวบนนั้นก็มีนี่หว่าเออว่ะผู้ชมผมอยากลองขุด obsidian ครับแป๊บนึงนะฟืบลงมาแบบนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็แบบฟืบได้หรือเปล่านะครับผมขุดไปขุดไปอ่ะเฮ้ยขุด obsidian ได้ครับแป๊บนึงนึงโอ้ยไม่ครับผมเฮ้ยแต่มันขุดได้อยู่มันขุดได้อยู่แป๊บนึงให้น้ำมันมาก่อนครับไม่เดี๋ยวผมไปตักน้ำด้านบนเดี๋ยวเอาล่ะตักมาครับเจ้านี้แล้วก็ราดไปเลยครับอ่าเราจะได้แบบปั๊ม obsidian ได้นะครับเดี๋ยวนี้ผมขุดไปครับฟรึบมาดิครับขุด obsidian แบบ easy นะครับอุ้ยสิบห้าแล้วว่ะเอาเผื่อซะหน่อยแล้วกันนะครับเผื่อแบบไป Nether อะไรเงี้ยเอาล่ะมาอย่างต่อไปครับถังลาวานะครับผมไหนเรามาลอง craft ดูดิ lava boot ของเรานะครับฟืบใส่เข้าไปครับผมก็มาเดไหนลองวิ่งดูนะครับฟืบเฮ้ยคุณผู้ชมวิ่งแล้วแบบกลายเป็น obsidian ครับโอ้โห อย่างเฟี้ยวครับก็คือแบบไปวิ่งที่ Nether ได้เลยอ่ะเอาล่ะอย่างต่อไปเนี่ยเดี๋ยวมาลอง craft หมวกอันนี้ดูดีกว่านะครับอย่างแรกก็ต้องการเหล็กเพิ่มอะไรเงี้ยนะครับผมเอาจริงน่าจะได้เพชรเยอะกว่าเหล็กครับจังหวะนี้เจอเพชรเยอะมากเลยเอาล่ะเดี๋ยวเรามาเผาเหล็กดีกว่านะครับแล้วก็ขอส่องแป๊บนึงนะครับตอนนี้เหลืออะไรอ่ะอันนี้เป็น Ender Pearl นะครับผมอ่ะใช้แปดอันเนาะแล้วก็แบบมีกางเกงนี้ด้วยนะครับอ่ะใช้เป็น snow block ครับผมแล้วก็ ที เอ็น ที นะเฮ้ยเดี๋ยวมีกล่องด้วยเหรอแต่ไม้ผมไม่พอดิเดี๋ยวขึ้นไปค่อยลองครับอย่างแรกก็จะเป็นหมวกเพชรนะครับผมแล้วก็แบบดาบห้าอันใช่ไหมขอลองหน่อยนะครับจังหวะนี้หมวกดาบครับผมจัดมาครับอุ้ยมันก็ดูเท่เหมือนกันนะใส่เข้าไปครับจังหวะนี้โอ้โหดูดิโคตรเท่ครับเขาบอกให้มองพื้นแล้วก็วิ่งนะเพื่อแบบทำ damage นะครับผมอ่ะแต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่เจอตัวอะไรเลยนะเอ้ยเนี่ยเจอเหยื่อพอดีเลยครับจังหวะนี้ไหนลองดูดิฟึบทำ damage ได้หรือเปล่านะครับวิ่งเข้าไปชนแล้วผมเฮ้ยตายเลยอ่ะโหดเหมือนกันนะเอาแล้วเหมือนจะได้พลังโหดมาแล้วครับไหนซอมบี้ขอลอง test หน่อยมาเพื่อนมาเพื่อนเจอนี้ผมหันมองพื้นนะครับแล้วก็วิ่งชนไปครับจังหวะนี้เอาดาบแทงครับผมมาดิเอาดาบแทงเข้าไปนะครับเรียบร้อยมาดิ creeper มาดิชนไปครับฟึบเอ้ยได้ได้ใจเย็นโอ้โหเรียบร้อยเลยนะครับถือว่าได้โอกาสขึ้นมาด้านบนพอดีครับผมมาเดี๋ยวเรามาตัดไม้กันสักหน่อยดีกว่าแป๊บนึงเอาเป็นไม้โอ๊กแล้วกันเอาล่ะมาเป็นจุด checkpoint นะครับตรงนี้เราก็จะเผาทิ้งไว้เยอะๆเลยครับเฮ้ยแต่ถ่านไม่มีนี่ว่ะเดี๋ยววันนี้นอนไปก่อนเลยครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปขุดหาถ่านดีกว่ามาเรามีสุดยอดหมวกอยู่นะครับผมขุดเอ่อตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวนี้ขุดไปครับฟรึบอ่านี่ไงเจอถ่านแล้วครับขุดไปดีครับนี่ easy ครับผมเอาล่ะมาเรามาลอง craft ชุดเกราะกล่องดีกว่านะครับใช้แปดครับผมจากวันนี้วางไปแบบนี้เลยนะครับไหนดูซิมันจะเป็นยังไงครับผมจากวันนี้อ่าใส่เข้าไปนะครับฟึบเขาบอกให้มองพื้นแล้วคลิกขวาครับเฮ้ยมีกล่องเพิ่มอ่ะคุณผู้ชมดูดิเห็นปะเป็นเหมือนกล่องพิเศษเพิ่มขึ้นมาครับเฮ้ยมันก็ดีเหมือนกันนะแล้วผมเก็บเข้าไปเนี่ยมันจะหายไปแบบเอามาก่อนนะครับผมอ่ะแล้วแบบใส่เข้าไปใหม่ครับฟึบเฮ้ยเป็นกล่องเดิมเฮ้ยใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่เหมือนแบบมีกล่องเพิ่มนะครับงั้นก็ตรงนี้เนี่ยใส่พวกบล็อกพวกนี้ไปก่อนแล้วกันเกะกะครับเฮ้ยเดี๋ยวผู้ชมของหายครับ what the fuck <laughs> ของหายอ่ะเดี๋ยวเรามาอัปเกรดอุปกรณ์กันนิดนึงนะเพราะแบบเพชรมันเหลืออะไรเงี้ยอ๋อเอาเป็นอะไรดีอะขวานแล้วกันเนาะพวกที่ขุดเนี่ยครับผมมาส่วนดาบเนี่ยคงไม่ต้องแหละเอาละครับมาเดี๋ยวเราไปออกเดินทางตามหาพีระมิดดีกว่านะครับผมเพราะเราต้องการ ที เอ็น ที นั่นเองนะครับเอาละมาพีระมิดของเราครับผมจะวันนี้ขุดเข้าไปเลยดีกว่าไหมขุดไปครับฟรึบอ่าแบบนี้นะครับผม easy ว่ะลงมาครับเฮ้ยได้ได้ขุดไม่ได้อ่าได้ละทำไมมีรถรางด้วยอ่ะแป๊บนึงนะ What the fuck creeper เฮ้ย อะไรอะ creeper มาจากไหนครับงงว่ะแป๊บนึงเอาล่ะนี้เป็นอีกที่หนึ่งนะครับผมมาขุดไปก่อนนะครับผมแล้วก็ขอ ที เอ็น ที หน่อยครับไอ้ตัวเมื่อกี้แบบหลอนเลยอะเพื่อตกมันได้ไงวะเอาล่ะแล้วก็มีของอะไรไหมครับฟึบมีแร่ให้เรานิดหน่อยนะครับผมหนังสือ Unbreaking นะครับแล้วก็แบบ Depth Strider เหรออยากได้ gunpowder มากกว่าครับจะได้มา craft ได้เนาะเฮ้ยเตียงมันเยอะไปว่ะเก็บเตียงมาดีกว่านะครับผมเตียงมันเยอะไปอะเอาล่ะมาหมวก ที เอ็น ที ครับขอลองหน่อยฟึบครับมาครับผมจังหวะนี้เขาบอกว่าให้ drop ที เอ็น ที เพื่อแบบยิง ที เอ็น ที เลเซอร์เหรอต้องลองครับต้องลองแป๊บนึงนะใส่หมวกเข้าไปนะครับฟึบอ่ะแล้วก็แบบ drop แล้วฮะฟึบไหนดูสิเฮ้ยคุณผู้ชมเหมือนแบบยิงปืนใหญ่อะไรสักอย่างเลยอะแล้วแบบมันยิงได้เรื่อยๆเลยครับดูดิฟืบโอ้โหเฮ้ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเนี่ยน่าจะทำ damage ได้ดีเลยครับเก็บไว้ก่อนเนาะและอย่างต่อไปผมเราต้องการ snow นั่นเองนะครับผมมาเอามาทำเป็นกางเกงนะฮะอ่าเดี๋ยวมา craft เป็นบล็อกแป๊บนึงฟืบน่าจะพอแล้วนะครับตอนนี้เนี่ย craft เป็นกางเกงนะครับผมอ่า frozen ครับเจ้านี้ลองใส่แป๊บนึงใส่เข้าไปครับเจ้านี้อ่ะไหนลองตบซอมบี้ดิฟืบเฮ้ยตบแล้วแบบซอมบี้โดนแช่แข็งครับเอ้ยอันนี้เจ๋งนี่เจ๋งค่อนข้างมีประโยชน์อยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมว่าเราต้องไป Nether แล้วอะถึงเวลาสมควรแล้วครับคือแบบของเต็มตัวเลยคุณผู้ชมจัดของไม่ถูกเลยครับ craft ไอ้นี่ไว้เลยดีกว่าธนูนะครับผมเออธนูของเรานะครับอ่าเราจะได้แบบทิ้งอันนี้ไปเนาะเอาล่ะมา obsidian นะครับเฮ้ยเดี๋ยวของเดิมมันยังอยู่นี่ว่ะแต่แบบเหมือนมันซ้อนกันหลายอันนะคุณผู้ชมงงไปหมดแล้วจะวางก็วางไม่ได้นะครับเฮ้ยอะไรอะระเบิดด้วยเหรอพลังของอันนี้ปะเฮ้ยขนาดไม่ได้ใส่มันยังใช้พลังได้เลยเหรอเฮ้ยโกงไปปะเนี่ยเอาล่ะวางประตูไปครับจังหวะนี้ก็จุดดิครับไปดิครับถึงเวลาลุยแล้วครับผมเอาล่ะโผล่ที่ไหนวะเนี่ยอยู่บนนี้เลยเหรอผมว่าเราต้องร่อนแล้วจังหวะนี้ร่อนไปครับฟืบอ่ามีนี้แล้วมันดีว่ะร่อนครับเฮ้ยเดี๋ยว มันจะตกลงไปข้างล่างอะดิแต่ไม่เป็นไรถึงลงลาวาแล้วก็ไม่ตายครับเพราะเราสามารถเดินได้นั่นเองไหนดูได้นี่เห็นปะวิ่งได้ครับชิลชิลเอาล่ะวิ่งมา fortress เลยนะครับจังหวะนี้ก็มาเด็กครับแล้วก็อ่าต่อขึ้นไปแล้วกันเนาะเฮ้ยได้เอาอีกแกมันต่อขึ้นไปยากนะเนี่ยเหมือนแบบทุกความสามารถเนี่ยมารวมอยู่ในตัวเราเลยนะครับถึงแบบจะใส่ไม่ครบอะไรเงี้ยแต่ว่าดีไหมก็ดีครับแต่ก็ยุ่งยากเหมือนกันครับผมอย่างแรกขอ blaze ก่อนเลยแล้วกันนะครับขอตบหน่อยนะเปล่า blaze ตบแล้วแบบแช่แข็งอะไรเงี้ยต้องไปที่ spawner ดีกว่าครับฟืบมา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 เฮ้ยพวกนี้อะไรเนี่ยฮะตบไปครับจังหวะนี้แช่แข็งเออแช่แข็งไปดิแช่แข็งไปดิเรียบร้อยครับผมโอ้ยโคตรโหดเลยพลังนะครับโดนแช่แข็งซะหน่อยไหมเออโดนแช่แข็งไหมครับมาดิคือตัวเป็นไฟแล้วแบบมันโดนแช่แข็งอะเป็นไงล่ะเหมือนแบบมันเจอพลังที่น่ากลัวที่สุดอะไรเงี้ยนะครับมาเดครับเกิดมาเดครับอ่ะมันก็แบบค้างอยู่บนอากาศงี้เลยเหรอน้องสารน้องผู้ชมทำอะไรไม่ได้เลยนะมาเดครับอ่ะรออยู่ตรงนั้นแหละเพื่อนไม่ต้องไปไหนหรอกได้มาสามแท่งแล้วนะครับผมว่าของบางอย่างเนี่ยทิ้งได้ก็ทิ้งไปดีกว่านะครับแบบเยอะเกินนะครับผมเอาล่ะ blaze มาเดครับตบไปก่อนตัวละทีนะครับแบบให้มันแช่แข็งก่อนอะไรอย่างเงี้ยอ่ะแล้วค่อยไล่ตบก็ผมมาเดแช่แข็งได้แบบโกงสุดแล้วจังหวะเนี้ยเอาล่ะมาเจ็ดแท่งแล้วนะครับขอแท่งที่แปดได้หรือเปล่าเอาไม่ drop ว่ะเอาล่ะเรียบร้อยครับเก้าแท่งแล้วหนีดีกว่าผู้ชมต่อไปเราจะไปแลกของนะครับเฮ้ยตัวนั้นอะไรอ่ะหาเรื่องเหรอมาดิครับปึ๊บลอยไปผมตบมันครับตบมันครับตบได้ปะลงมาเพื่อนเออนั่นแหละตบไปครับหมั่นไส้ว่ะยังไงเราก็ไม่ลงลาวาอยู่แล้วนะครับเรียบร้อยครับผมเอาคืนครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปหา piglin กันดีกว่าเอาล่ะเจอ bastion ครับมาสวัสดีเพื่อนแลกของเปล่าหาแลกของเปล่าโยนทองไปครับอาจจะได้แลกเลยนะครับอ่ะแลกไปแลกไปเฮ้ยจริงเราเข้าไปแลกข้างในดีกว่าผู้ชมจะได้แบบเยอะๆนะครับตัวเนี้ยอะไรฮะแช่แข็งไปก่อนไหมไอเสื้อดำเนี่ยแช่แข็งไปก่อนไหมฮึมาดิครับมาดิครับเอาล่ะมาที่เหลือเรามาแลกของกันดีกว่าครับมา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 เรามาเป็นพันธมิตรกันดีกว่านะมีของหรือเปล่าครับปึ๊บไม่ค่อยมีอะไรนะครับเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมรอแลกของก็พอแล้วครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งเผื่อไประเบิดมันอะขึ้นมาก่อนนะครับเอาล่ะได้ ender pearl มาสิบสองแล้วนะครับเออว่าแต่รอบนี้เนี่ยเราต้องหาเยอะหน่อยนะเพราะแบบเราจะมา craft เป็นชุดเกราะใช่ไหมเฮ้ยก่อนตรงตัวจะพังแล้วคุณผู้ชมใช้งานหนักไปเหรอต้องระวังนิดนึงแล้วครับเอาล่ะประมาณนี้น่าจะพอแล้วครับเดี๋ยวเราหนีดีกว่าคุณผู้ชมไม่อยู่แล้วครับแถวนี้มันวุ่นวายว่ะเดี๋ยวเราสร้างประตูตรงนี้ดีกว่านะครับเฮ้ยเนี่ยไอตัวนี้โอ้โหอะไรวะเนี่ยทำไมต้องมาดักกันด้วยครับสวนคืนไปครับผมเอาล่ะวางไปเลยแล้วกันนะครับเรียบร้อยครับผมจากนี้ก็ไปเลยดีกว่านะครับไม่อยู่แล้วป้ามาผมโผล่ไหนอะโอ้เป็น biome plain นะครับสูงด้วยเนี่ยตรงเนี้ยเฮ้ยล่อนลงได้นะอย่างแรกครับผมเดี๋ยวขอ craft ก่อนอ่าชุดเกราะของเรานะ Ender Pearl นะครับ craft แบบนี้ครับผมเป็นชุดเกราะ Ender Pearl นั่นเองไหนลองใส่ดูซิปึ๊บใส่ไปครับแล้วก็ให้ drop Ender Pearl เหรอครับไหนดูดิปึ๊บเฮ้ยคืออะไรอะ warp ไปเหรอปึ๊บเป็นแบบแสงสีม่วงนะครับเฮ้ย warp จริงด้วยเฮ้ยเจ๋งครับเจ๋งอะเอาเป็นว่าอย่างแรกเดี๋ยว craft นี้ก่อนแล้วกันสักสิบลูกนะครับผมไปทางไหนครับปึ๊บไปทางนี้ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราใช้พลังใหม่ดูนะจากวันนี้ผมปึ๊บ warp ไปนะครับนี่ก็จะเป็นแบบแสงสีม่วงพุ่งไปแบบนี้นะครับปึ๊บแล้วมันจะไปจบตรงไหนวะเนี่ยอ๋อบนอากาศเลยเหรอเท่ไปเปล่าผู้ชมดูดิพุ่งไปบนอากาศเลยนะครับก็ไปดิครับเอาละครับตอนนี้เราพุ่งมาถึงท้ายกาศเลยนะครับโอ้โหมาโคตรไกลเลยปะนึงไปทางไหนอะฟืบไปทางอ่ะไปดูไม่ถูกว่ะเอาใหม่นะครับฟืบไปทางอ๋อกลับหลังเหรอแต่ว่าเลยมาแล้วเดเอาล่ะลงตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ขวาไปครับผมเอ้ากลับอีกรอบแล้วแต่ว่ามันอยู่แถวนี้แหละแต่วันนี้หมวก pickaxe ของเราได้เวลาทำงานแล้วครับเอ้ยมันขุดแนวดิ่งไม่ได้นี่หว่าเดี๋ยวเราต้องหาจุดที่แน่ใจก่อนนะครับฟื้บไปทางนี้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมขอเดานะครับตรงนี้แล้วกันเอาเป็นตรงอ่าตรงนี้แหละมาดิ่งเลยครับเจ้านี้ไปดิครับมันต้องเจอแหละ เอาว่าคุณผู้ชมเจอแล้วครับแต่วันนี้เหมือนเป็นห้องตรงกลางเลยนะแบบเสาแบบนี้นะครับอ่ะของเต็มตัวเลยรู้สึกแบบทำอะไรไม่ถูกเลยฮะทิ้งนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะก็ห้องอยู่ไหนครับอยู่แถวนี้หรือเปล่าฮัลโหลเอาล่ะเฮ้ยเดี๋ยวเจอแล้วเหรอเป็นห้องแบบเดิมเลยครับ What the fuck ขุดก่อนแล้วกันเนาะแล้วก็ทีนี้ผมอ่าไปนึงประตูนี้ไม่ต้องการครับวางไปก่อนวางเตียงไปเตียงหนึ่งนะครับอ่านอน safe แล้วก็ทิ้งของครับผม obsidian ไม่ต้องการครับของที่เราใช้สู้ตอนนี้เนี่ยก็จะมีเป็นแบบหมวก ที เอ็น ที แล้วกันครับอ่าเกราะอันนี้แล้วกันเนาะแล้วก็เฮ้ยจริงๆอ่ะเหมือนเราใช้พลังได้อยู่แล้วนะแบบไม่ต้องใส่อ่ะใช่ปะฟืบอ่ะแบบเนี้ยมันใช้ได้อยู่แล้วนะครับอ่าเดี๋ยวกินไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวตายนะครับผมแล้วก็วางไปครับฟืบวางเข้าไปขาดได้เท่าไหร่ครับสามเหรอสามนะครับอ่ะวางไปเลยครับจังหวะนี้มาดิครับมาดิครับน่าจะพร้อมแล้วแหละเดี๋ยวเราไปลุยเลยดีกว่าแป๊บนึงขอถือของก่อนฟืบจะมีของประมาณนี้เลยนะครับถังน้ำไม่ต้องใช้แล้วเอาล่ะเจ้านี้ปิดตรงนี้ไปเลยแล้วกันนะครับมาตัวพร้อมใจพร้อมโดดไปเลยครับฟืบ let's go เอาล่ะโอ้โหโดนขังอยู่ข้างในเลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวขุดได้นี่หว่าแป๊บนึงลืมแป๊บนึงนะขุดไปครับเออแต่มันก็แค่ทางตรงนี่หว่าก็ต้องขุดขึ้นอยู่ดีครับขึ้นมาดิครับขึ้นมาดิครับอย่างแรกก็ผมเดี๋ยวลองพลังแบบสายฟ้าก่อนแล้วกันมันระเบิดไอ้นี้ได้หรือเปล่านะครับกด shift กระโดดนะผมเจ้านี้ระเบิดไปนะครับโดนหรือเปล่ามันก็โดนนะแต่แบบมันไม่พังอ่ะแล้วถ้าเป็น ที เอ็น ที ล่ะครับระเบิดไปครับผมได้หรือเปล่านะครับฟืบระเบิดไปได้ปะได้ปะเฮ้ยได้อยู่ผู้ชมเจ๋งดีครับเดี๋ยวนี้ก็ระเบิดไปครับผมฟืบระเบิดไปแบบนี้เลยนะฮะเอาล่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนดีกว่าพลัง warp ของเราผมฟืบขึ้นมาครับเอาล่ะขึ้นมาซะสูงเลยธนูซะหน่อยแล้วกันมายิงไปครับฟืบเอ้ยไม่โดนอ่ะแบบนี้ก็ต้อง ที เอ็น ที แล้วครับระเบิดไปครับผมก็มาดิระเบิดไปฟืบโยนไปเลยครับพลัง ที เอ็น ที ของเราเนี่ยครับผมต้องโดนแล้วแหละใช่ไหมนี่ไงชิวๆครับชิวๆเออระเบิดไปครับผมเอาล่ะต่อไปครับผม warp ไปทางนั้นแล้วกันครับ super warp ของเราครับผมพุ่งขึ้นไปบนอากาศเลยอันเนี้ยจริงอ่ะฟืบอ่ะบางแบบนี้นะครับเฮ้ยไหนลองยิงดิจังหวะนี้ยิงไปครับโชว์ช็อตเทพหน่อยโอ้โหไม่โดนว่ะอีกรอบนึงดิไม่โดนเหมือนกันครับเอาล่ะใช้พลัง ที เอ็น ที แล้วกันครับผมน่าจะระเบิดง่ายกว่านะระเบิดไปสองอันนี้ครับผมน่าจะโดนนะปึ๊บระเบิดไปครับอ่าเรียบร้อยข้างๆด้วยครับผมมาเด้ใกล้ละใกล้หมดละเออว่ะแล้วอันนี้เนี่ยมันจะได้ผลกับมังกรหรือเปล่าวะแบบมังกรจะเจ็บหรือเปล่าเฮ้ยอะไรเนี่ยมาชนทำไมระเบิดไปครับเฮ้ยหมดแล้วปะเนี่ยเหลือสุดท้ายครับอันเตี้ยเลยเนี่ย <laughs> ระเบิดไปเอ้ยเออได้อยู่ได้อยู่โอ้โห Enderman ตามขอลายเซ็นเต็มเลยว่ะเดี๋ยวเรามารอระเบิดเลยดีกว่านะครับเอ้ายังไม่หมดนี่หว่าอันเนี้ยได้หรือเปล่าครับระเบิดไปไม่ดึงเอ้ยถึงครับตอนนี้เนี่ยน่าจะเรียบร้อยแล้วขอกินหน่อยแล้วกันครับเจ็บว่ะปึ๊บไหนลองลงมาได้อยากลองพลังแล้วว่ะเฮ้ยลองฟ้าผ่าก่อนดีกว่าจังหวะเนี้ยโดนปะวะฟ้าผ่าไปครับฟืบฟ้าผ่าไปโดนหรือเปล่ายังไม่โดนหรอผู้ชมเอาล่ะมาวินวนแล้วนะครับพลังสายฟ้าขอลองหน่อยละกันระเบิดไปครับผมฟืบเฮ้ยมันโดนปะเนี่ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่าไม่โดนอ่ะเอ้าไม่เจ็บหรองั้นลอง ที เอ็น ที แล้วกันครับระเบิดไปคุณผู้ชมโดนหรือเปล่าไอ้ยาได้หรือเปล่าวะเนี่ยเจ็บหรือเปล่าเจ็บหรือเปล่ามันเหมือนจะสะดุ้งนะครับเฮ้ยตัวนี้ไม่เกี่ยวดิเฮ้ยเกี่ยวอะไรมายุ่งทำไมครับเนี่ยฮะมายุ่งทำไมครับตายซะนะครับผมมาเฮ้ยเดี๋ยวผู้ชม Ender Dragon มันหยุดนิ่งเหรอมันโดนแช่แข็งอ่ะเอาบินมาแล้วเหรอเหมือนพลัง ที เอ็น ที จะไม่ได้ผลเลยครับแย่ว่ะแต่ไม่เป็นไรเมื่อกี้แบบเหมือนเราอ่ะตีแล้วมันนิ่งใช่ไหมครับต้องลองใหม่ว่ะเฮ้ยบินวนมาแล้วบินวนมาแล้วไหนขอลองหน่อยนะเฮ้ยแต่ระเบิดไม่ได้ผลจริงเหรอวะเสียดายว่ะเนี่ยผมขอตบหน่อยครับเอ่อเอ้ยทำไมมันค้างอยู่เงี้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยตบไปคุณผู้ชมตบไปครับแต่วันนี้อ่านิ่งครับผมเฮ้ยแต่ตบไปแบบนี้มันไม่มี damage อ่ะเอาแย่แล้วทำไงต้องรอให้มันหายเหรอเออหายแล้วครับเจ้านี้ระเบิดไปใหม่ครับโดนหรือเปล่านะครับผมเฮ้ยเจ็บอยู่เจ็บอยู่อ่ะใช้พลังนี้ก็ได้ระเบิดไปรัวๆครับมาดิเออบินหายไปไหนแล้วไม่รู้ครับตามด้วยธนูแล้วกันเจ็บอยู่ครับผมโหนึกว่าจะสับฟรีได้ครับแบบมันแช่แข็งอะไรเงี้ยแต่แบบ damage ไม่เข้านะครับน่าเสียดายนิดนึงนะแต่ไม่เป็นไรมาดิยัดธนูก็ได้ครับธนูก็แรงอยู่อาจจะตายด้วยธนูเลยก็ได้เนี่ยเฮ้ยเฉย แรงจัดครับเฮ้ยผู้ชมเราจะขุด bedrock ได้ป่าวะแป๊บนึงขอลองก่อนฟื้วิ่งมาแบบนี้นะครับขุดได้หรือเปล่าฮัลโหลเฮ้ยขุด bedrock ได้ด้วยครับนี่มันจะเกินไปแล้วนะเอาว่ะบินวนมาแล้วครับจังหวะนี้โดนซะหน่อยแล้วกันเนาะระเบิดของเรานะครับผมระเบิดไปก็มาดิครับก็มาดิครับเฮ้ยแรงอยู่นะเอาจริงอ่ะดูดิปึ๊บระเบิดไปนะครับมาดิเพื่อนมาดิเฮ้ยเลือดลดไปเยอะอยู่ดูดิใกล้ตายแล้วครับขอยนิดนึงเพื่อนขอยนิดนึงเกือบแล้วเกือบแล้วเออเอามันโดนแช่แข็งเหรอใช่ปะเนี่ยเออว่ะมันโดนแช่แข็งครับเอากลับมาก่อนกลับมาก่อนโอเคครับผมกลับมาแล้วนะครับพร้อมกับตายเลยครับผมโอ้โหหรือว่า damage มันสะสมวะเนี่ยไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าเรียบร้อยแล้วแหละถือว่าสำเร็จนะครับผมเอาล่ะจากวันนี้กระโดดกลับไปดีกว่านะครับ let's go โอเคผมก็ได้ก็ชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากเล่น Data Pack นี้ครับผมก็ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยครับสามารถไปโหลดมาเล่นได้เลยนะโอเคสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ